สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาวาดรูปสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับ วันนี้ขอเสนอรูปแมวนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะวาดรูปแมวนะครับ แมวนี่จะหัวกลมๆหน่อยเนาะเราก็จะวาด วงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่กลมแท้นะครับ ก็เป็นกลมแบนๆนะครับ เหมือนเดิมเหมือนสัตว์ตัวอื่น แล้วก็จะวาดกลมขึ้นมา ใครอยากได้หัวกลมกว่านี้ก็ตามใจนะครับ เพราะว่า ในส่วนเริ่มต้น ของหัวแมวเนี่ยเราอาจจะใช้สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมก็ได้นะครับ นี่คือกลมแบนๆนะครับ ในความหมายของครูเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ดวงตา ดวงตานี้เล็งตรงไหน ดวงตานี้ประมาณว่าให้มัน พอดีทั้งสองข้างนะครับ พอดีทั้งสองข้าง เอาตรงกึ่งกลางนะครับ ตรงกึ่งกลางแล้วก็ดวงตา ใคร อาจจะใส่กลมไปเลยก็ได้ นะครับ ให้มันเท่าๆกัน เนาะ จะเป็นแนวการ์ตูนแนว น่ารักเนาะ จะไม่ใช่การ์ตูนแนวเหมือนจริงนะครับ ในครั้งนี้ ทีนี้จมูกของแมวจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ยอดเอาหัวลงนะครับ เราจะเอาไว้ตรงกลางระหว่างตาเลย นะ แล้วก็จุดไว้ก่อนนี่ เราจะเอา สามเหลี่ยมไว้ตรงนี้ แล้วก็วาดตรงมา แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมหัวลง แต่ไม่ใช่สามเหลี่ยมแบบเหลี่ยมนะ เป็นมนๆ เพราะว่าจมูกแมวเนี่ยไม่ได้เป็นเหลี่ยมขนาดนั้น เป็นมนๆ แล้วก็ ลงดำก็ได้ หรือว่าใครจะเว้นเป็น ขาวสีขาวข้างใน แล้วก็ไปลงสีเป็นสีชมพูก็ได้ เพราะว่าแมวบางคนจมูกเป็นสีชมพู นะ ก็มีนะครับ ทีนี้ใส่ปากแมว ปากแมวก็จะเป็น ข้างก่อนเนาะ ก็จะเป็น โค้งสองโค้งนะครับ ชึบ เป็นปากแมว นะ ใส่หูแมว หูแมวนะครับ หูแมวจะเป็นหูแหลมๆ ด้านบน นะครับ สองข้างเท่าๆกัน ใครอาจจะทำเป็นหูพับหูอะไรก็ได้ เพราะว่าแมวบางคนเนี่ย หูก็จะทรงไม่เหมือนกันนะ แมวบ้านครูเป็นหูธรรมดา ทำเป็น หูข้างในนะ ทีนี้ก็ใส่หนวด3เส้น ทำไมต้อง3เส้น เยอะกว่านี้มันก็เยอะนะ2เส้นก็ได้อะนะครูว่า3เส้นเนี่ยกำลังดี นะ ได้ใบหน้าแมว นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าแมวบนหัวนี่อาจจะมีแต้มมีลายอะไรก็วาดไปตาม รูปแบบของนักเรียนได้เลยนะครับ ทีนี้มาตัวกันมาวาดตัวกัน เนาะเอาแมวนี่หันหน้าตรงเนาะ แล้วก็จะวาดให้มันง่ายที่สุดตามคอนเซปต์ของเราวาด การ์ตูนแบบง่ายนะครับ วาดทำไมให้มันยากเนาะ ก็เล็งจากตามานี่แหละ จากตามันแหละประมาณนี้ นะครับ ตัวเอาประมาณไหน เอาเหมือนเป็นรูปทรงแจกันนะลูกนะครับ มันก็จะประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวนะครูจะ นี่คือตัวแมวจะประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้มันกว้างตัวกว้างกว่านี้เราก็จะจุดไว้กว้างกว่านี้ก็ได้เป็นแมวอ้วนนะครับแต่แมวของครูเนี่ยกำลังดี นะครูก็จะต่อเส้นกัน ต่อเส้นแต่ไม่จำเป็นต้องไป ต่อให้มัน ตามเส้นตามจุดเลยก็ได้เราอาจจะ โค้งๆประมาณนี้ ตรงนี้เผื่อไว้สำหรับอะไรเพราะว่าครูจะวาดขาแมวไว้ข้างหน้านะครับ วาด ตัว Y นะครับเขาเรียกว่าอะไรดีตรงนี้ นะวาดเส้น หยัก ลงมาหนึ่งเส้นแล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา ตรงๆเลยลูก นะครับ นี่จะเป็น ขาแมวนะครับ แล้วก็ ทำเส้นเฉียง ลงมา เฉียงด้านนี้ด้วยเฉียงลงมา แล้วก็ใส่เท้าแมว ใส่เท้าแมว <laughs> แมวมีสองเท้าหรือไงมันต้องมีสี่ ใส่เท้าแมว ขาไปไหนละครูขามันพับอยู่ข้างหลังนะครับ เราจะว่าอะไรมันง่ายๆ <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะ หางแมว หางแมวเอาไว้ซ้ายหรือเอาไว้ขวาดี เอาไว้ด้านนี้ดีกว่าครูถนัดขวานะครับนักเรียนคนไหนถนัดซ้ายก็ วาดซ้ายกันไป นี่ ขาสีข้างแล้วใส่ถุงเท้าให้แมวหน่อย อะไรคือถุงเท้าครับ ถุงเท้าก็คือเหมือนลายนะครับที่ว่าลายนี้จะเป็นลายเข้มและตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว เพราะว่าแมวครัวมีถุงเท้านะ แต่ถุงเท้าของแมวครูเนี่ยไม่ครบทุกข้างนะครับ <laughs> มีอยู่ประมาณ3ข้างไอ้ข้างเนี้ยมันไม่มี นะ ใส่กระพวน กระพรวนคืออะไรกระพวนก็เป็น ลูกกลมๆนะครับเป็นเหมือนกระดิ่งนะครับที่ให้เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นะครับ ใส่กระพวน ให้แมว ของเราของใครของเขา นะ แมวครูจับหนูไม่เก่งครับเพราะว่าแมวครูตัวสีขาว แล้วมันก็แขวนกระพวนด้วย เวลามันไปหนูมันก็จะได้ยินซะก่อนใครอยากให้แมวจับหนูก็อย่าไปแขวนกระพวนมันนะลูก ให้มันปลดกระพวนให้มันไม่งั้นมันจะ ย่องได้เงียบขึ้นเงียบเชียบมากเลยนะครับ มาใส่เสน่ห์ให้กับแมวของเราดีกว่านะครับใส่แววตา นะครับ ใช้สีขาว แววตา ใส่ขนตาแมวครูเป็นตัวเมีย ใส่ขนตานิดหน่อย ใส่ปลายหางเลยดีกว่า แล้วก็เอาหูชมพูดีไหมครูชอบหูชมพูครูจะใช้หูสีชมพู ก็เป็น แมว สีชมพูนะ